แบ หลับแล้วอันนั้น <laughs> หลับตาหลับแต่ไม่รับที่ <laughs> ในท่านอน อืม อุ้ย อุ้ย อุ้ยมันนอนหอยหัวเลย <laughs> อู้ ลืมตาเลยที่ ริว ลืมตาเลยก่อน อืม <laughs> คุณไม่เอาวีแลอืม อ่อน ตายแล้ว อืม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  อืมขนผักเดียว อืม ขนผักเดียว อืมชิกาก็มีสนแล้ว อืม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  อืมอืม โอ้ดิงหางอยู่แต่ว่าแปลว่ารู้สึกอยู่นั่นแหละพุ่งที่ แหละพุ่งที่ เอาโอ้ดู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 ขากระตุกขากระตุกขากระตุก <laughs> อาเสียพุงอาเสียพุงอาเสียพุง อาเสียพุง อาเสียพุง ขากระตุก ใส่ถึงขากระตุกอ่อนเดดิกหาง โอ้ นั่นแหละสิแหละที่แหละที่ อ๋อลืมตาอยู่
ก่อนแยกกับตาลูก
ตอกแรงนัดอืม
ตาลูกปวด
เดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวพุ่ง อู้อู้อู้
มันปวดอื้อนะ
เสกตาโน่นนะ
เออ
ไม่รับที่
มันนอนมันยาวยกกับ
ตอนนั้น
เรานอนกลางคืนเลยล่ะก็แมวนอนเลย
อืม
เรานอนกลางคืนนอนเลย ที่เก้าก็วันเก้า
อู้อู้
ที่ก็วันนอน
อู้
เอาว่ากลับนอนก่อน
อู้ เก็บกับไม่กินนะนี่
ไม่กินตอนที่แม่นั่งนะนอนก่อนเดี๋ยวพอถึงเช้า
อู้อู้อู้
อ่าพอถึงเช้าเลยนอนลาวเอามาห้องนี้นอนห้องนี้ต่อลาว
อ๋อ
อ่า
มันก็นั่งเก็บข้อมูล
นอนก็ไม่พูดนั่นเลยเราอ่ะ
นั่งเก็บข้อมูล อืม
โอ้ยตีก็ไม่นั่งก็ถูก
โอ้ฝนมาแล้วฝนแล้วฝนมาแล้วอ้อนฝนมาแล้ว อ๋อฝนมาแล้ว
ลูกน้องแต่คือ
<laughs>
อันเจ็ดอันนี้